วันนี้เรามากันที่งานแถลงข่าว Excellence in Breast Care ของศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ วินิจฉัยและรักษาเร็ว พร้อมส่งมอบการดูแลแบบไร้รอยต่อ โดยได้รับเกียรติจากเภสัชกรหญิงอาธิรัตน์ จารุกิจพิพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวให้การต้อนรับ และเปิดงานแถลงข่าว พร้อมทั้งกล่าวอีกว่า เราตระหนักถึงปัญหาและมุ่งหวังที่จะช่วยรักษาผู้ที่มีอาการหรือมีความผิดปกติของเต้านมอย่างครอบคลุม รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัย วาสนสิริ หัวหน้าศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้กล่าวอีกว่าที่ศูนย์เต้านมโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เราดูแลผู้ป่วยได้อย่างครบวงจรแบบองค์รวม โดยเราให้คำปรึกษา ตรวจวินิจฉัย และดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับเต้านม นมในทุกมิติ พร้อมทั้งมีทีมคณะแพทย์ศูนย์เต้านม ร่วมกันบรรยาย การดูแลผู้ป่วยครบวงจรแบบองค์รวม จากนั้นเป็นการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการคัดกรอง และการรักษา โดยคุณหญิงรัฐาโพงาม นักร้องนักแสดง และผู้ป่วยจากศูนย์เต้านมอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 21 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
การรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนนะขั้นตอนแรกก็คือเรื่องของการวินิจฉัยให้ได้แม่นยำแล้วก็ถูกต้องรวดเร็วนะฮะซึ่งของที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองเนี่ยนะฮะเรามี ทีมที่คอยดูแลเรื่องนี้อยู่นะในแง่ของการ ทำรังสีวินิจฉัยการตรวจชิ้นเนื้อแล้วก็ทางศัลยแพทย์ผู้ดูแลเนี่ยเรามีความพร้อมค่อนข้างมากนะฮะนอกจากนี้นะฮะถ้าเผื่อว่า จำเป็นที่จะต้องมีการรักษาอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยเราก็มีทีมสหสาขาที่คอยดูแลร่วมกันอยู่ทำให้ผลการรักษาออกมาเนี่ยค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับ